สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้นะครับผมมามีกล่องนะครับ มีกล่องหยังพี่น้องเบิ่ง กล่องใหญ่ๆ อยากนำเสนอนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ซื้อพอดีสั่งของมานะครับ เบิ่งกล่องบักใหญ่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาโลด สั่งเป็นของทะเลดองนะครับพี่น้อง ของทะเลดอง สั่งมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นละนะครับพี่น้อง ลองเปลี่ยนหลากหลายร้านนะครับ ตามที่เราอยากซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยลองเบิ่งนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันมีอีหยังแหน่นะครับพี่น้อง กล่องใหญ่ๆ นี่ใส่อีหยังลงไปแหน่ มีอีหยังแหน่นะครับ เอาเปิดลงมานะครับ เปิดออกมาก็สิมีนี่เลยนะครับ ปูไข่นะครับผม ปูไข่ เป็นปูไข่ดองนะครับพี่น้อง ปูไข่ดอง ไซส์นี่นะที่ไซส์ L นะครับพี่น้อง ไซส์ L ปูไข่ดอง อันนี้ซื้อเองนะครับพี่น้อง ซื้อเอง บ่ได้มีรับรีวิวอีหยังนะครับ บ่แม่นว่าเขาจ้างรีวิวแล้วซื้อมานะครับผม เพราะว่ากินหลายคนนะครับพี่น้อง เบิดครอบครัวก็เลยสั่งมาหลายนะครับ นี่เลย ปูไข่ดองนะครับ มีหลากหลาย เขาสิแยก อันนี้เขาสิแยกน้ำดองมานะครับพี่น้อง ให้เฮามาใส่เอาเอง เพราะว่าเขาส่งมาจากทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสินับเบิ่งว่ามันมีทั้งเบิดจักกล่องนะครับพี่น้อง มีแต่ปูไข่ดองทั้งนั้นเด้นี่ครับ ผมสั่งมาเพื่อพ่อ เพื่อแม่ เพื่อตา เพื่อน้อง แล้วก็เพื่อลุงนำนะครับ ลุงที่อยู่อีกคนละบ้านนะครับ นี่ อันนี้คือน้ำดองนะครับ บ่รู้ว่าคือเป็นใสติ่งหลิงสีนะครับ แต่อาจสิมีรสชาติความแซ่บของเขาอยู่หั่นล่ะ คันซั้นเขาบ่ได้ขายดีดอก เดี๋ยวสิซิมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิซิมเบิ่ง เป็นน้ำดอง นี่ มีแต่ปูไข่ดองครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นกั้งครับ เป็นกั้งไข่นะครับพี่น้อง นี่ เป็นกั้ง เขาเรียกว่ากั้งไข่ดองเนาะพี่น้องเนาะ สั่งมาสองกล่องนะครับ แต่ว่าสิไปหนักทางปูไข่ดองมากกว่านะครับพี่น้อง อันนี้ปูม้านะครับผม ปูม้า อันนี้ปูม้าธรรมดาครับ ปูม้าเนื้อธรรมดา บ่แม่นปูม้าไข่ ปูม้าไข่ก็มีนะครับ ปูม้าไข่ก็สั่งมาคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้เอาปูไข่ดอง เอามาให้เบิ่งนะครับ อยากให้เบิ่ง พอดีผมก็สิได้เอาน้ำมันนี่ใส่เทลงไปคือเก่านะครับ ก็เลยเอาออกมา เอาน้ำดองคือเก่านี่ เขาให้มาสองถุงนะครับ น้ำดองสองถุง อันนี้คือปูไข่ดองนะครับ ปูไข่ดอง เบิด บอกเขาแถมอยู่ บ่รู้ว่าเขาสิแถมมาบ่นี่ มีแต่ปูไข่ดองเนี่ยครับ อันนี้เป็นปูไข่นึ่งครับผม ปูไข่นึ่ง ลองสั่งมาลองเบิ่ง อันนี้ 200 บาทนะครับ ปูไข่นึ่ง ปูไข่ดองนี่ก็มีไซส์นี่ที่ผมสั่งมาเป็นไซส์ราคา 170 บาท แล้วก็ไซส์ราคา 340 บ่นะครับ แล้วก็ปูม้า เอ้ย ปูกั้งเนี่ย กั้งห้าตัวนี้ราคา 60 บาทครับพี่น้อง กล่องละ 60 บาทนะครับ อันนี้ปู เอ๊ะ เดี๋ยว เขาให้มาครบบ่นี่ หรือผมบ่ได้เบิ่ง โอ้
ตัวของ
แป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆ ผมสั่ง แสดงว่าเขาฟังผิดบ่หรือจั่งใดน้อ ผมสั่งปูนี่แหม เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง ต้องนับเบิ่งเด้นี่ว่าเอาสั่งมาครบหรือบ่ครบ นี่สิแม่นตัวแถมครับ เพราะว่าผมบ่ได้สั่งอยู่ในตัวที่เจ้าของสั่ง นี่สิแม่นตัวแถม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นับเบิ่งก่อนเด้อว่ามันครบ 20 บ่ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 นั่นขาดไปสามอีหลีนะครับ ขาดปูไข่ดองนะ เอ้ย ขาดปูม้าไข่ไปสามนะครับ ขาดปูม้าไข่ไปสาม เดี๋ยวต้องได้ทวงนะครับพี่น้อง ต้องได้ทวง เพราะว่าสามนี่ก็เป็นเงิน 300 พู้นเด้นะครับ บ่ได้เด้นะพี่น้อง อันนี้อยากมาบอกพี่น้องซื่อๆ นะครับ เพราะบางคนนะครับ ก็มีดราม่าว่า เอ๊ะ กินแต่เจ้าของติ ผมบอกเลยว่าผมซื้อมาเฮ็ดกินยามใดเนี่ย บ่ซื้อเทื่อละหน่อย เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุกคนต้องได้กินนะครับ เวลาที่ผมซื้อมาทั้งเบิดนี่ในราคา 3,290 บาทนะครับ 3,290 บาทนะครับพี่น้อง ได้รวมทุกอย่างนะครับ รวมค่าโฟม ค่าหยังเรียบร้อยนะครับ ก็ได้มานี่แหละนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิได้ทักบอกเขา อันนี้เราบ่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ เดี๋ยวเอา กล่องนี้ราคา 90 บาทเด้นี่พี่น้อง กล่องนี้ 90 บาทนะครับ โตหนึ่งเนี่ยนะครับ โตหนึ่งนี่ราคา 90 บาทนะ <coughs> เอ๊ะ เป็นหยังคือส่งให้เราบ่ครบ แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ เอ้า เขาจั่งสิรู้น้ำหนัก เอ้า บัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิรู้ว่าเขาส่งให้เราบ่ครบ บ่ได้แล้ว <coughs> ขออภัยพี่น้อง อันนี้บัดทีนี้ก็สิทำการเปิดเอาน้ำดองเนี่ยใส่นะครับ แต่ละกล่อง แต่ละกล่อง เดี๋ยวเราต้องจัดเรียงก่อน เฮ็ดอยู่นี่แหละ เย็นดี
นะ
เฮ็ดอยู่นี่เย็นดี เย็นดี
บ่เป็นตาเหี่ย
บ่เหี่ยดอก เนี่ยนะครับพี่น้องเอ้ย มาเรียง <coughs> โอ้ ขออภัยครับ เรียง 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 แต่ว่าอันนี้เหมือนสิดองมาแล้วนะครับนี่ ปูม้าเนี่ย ดองมาแล้วแน่นอน ปูม้าดองมาแล้ว นี่เลยนะครับ เดี๋ยว นี่เลยนะครับพี่น้อง พร้อมแล้วนะครับผม พร้อมที่สิใส่น้ำดองของเขาแล้วนะครับ เมื่อยกินให้หนำใจเลยครับ บัดทีนี้ คักแท้บ่ดอก อดมาโดนแล้วคักแล้วนะครับพี่น้อง อยากกินมาโดนโดน นี่ อันนี้บ่ทันเคยกินนะครับ เป็นเทื่อแรกที่สิเคยกิน อันนี้เทื่อที่สองกับเทื่อนี้แหละครับ จิ๋วน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ล่ะ แบบนี้ล่ะ เป็นตากินง่ายดี นี่เลย ขาดปูม้าไข่ไป นะครับ ขาดปูม้าไข่ไปหนึ่ง เอ้ย สามกล่องปูม้าไข่ เรียกว่าสิเอามาตำ บ่เป็นหยังครับ เอาส่ำนี้ ทักบอกเขาเรียบร้อยแล้ว เขาสิรับผิดชอบจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกทีนะครับพี่น้อง เอาใส่ครับ เอาใส่ น้ำมันทรงเป็นสีจืดๆ จักหน่อยตัวพี่น้อง น้ำมันนี่ แต่ว่าผมเชื่อว่าเขาต้องเฮ็ดมาโอเคแล้วล่ะนะครับ คันซั้นเขาบ่ได้ขายดีปานนี้นะ ตามที่ผมเคยซื้อหลายๆ ร้านเนี่ยนะครับ ผมก็ลองหลายๆ ร้านนะครับเด้อ นะครับ ยามผมสะดวกร้านใดผมก็ซื้อร้านนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เคยซื้อหลายๆ ร้านนี่มันก็สิเข้มข้นนะครับ เข้มข้น แต่อันนี้อาจบ่แน่ มันก็อาจสิเข้มข้นอยู่ที่ความอันนี้ของมันอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับเด้อ <laughs> มาครับมา แซ่บๆ นำกัน บัดนี้ก็สิดองไว้นี่หนึ่งคืนนะครับพี่น้อง หนึ่งคืนพอดี มื้ออื่นเช้าได้ถ่ายคลิปพอดีครับ มื้ออื่นเช้าได้ถ่ายคลิปพอดี นี่ ขออนุญาตเฮ็ดจั่งซี้โลด ง่ายดีครับ เหลืออีกอยู่สามกล่องนะครับ เหลืออีกอยู่สามกล่องนี่ น้ำผมยังเอามาบ่ทันเบิดนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามสุผู้ทุกคน หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ คลิปนี้ให้พี่น้องมื้ออื่นจั่งมาเบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเสียตาได้ซิมบัดนี้ล่ะ เพิ่นได้ซิมเทื่อสองเทื่อแล้วนะครับ เว้าแล้วคิดฮอดยายพี่น้องเอ้ย เขาต้องสอบถามความคิดเห็นว่าเป็นจั่งใด อยากซิมบ่ เนาะ อยากซิมอยู่บ่
เดี๋ยวเนี่ย
ดองแล้วนี่
ดองแล้วพุ้นละ ดองแล้วพร้อมหมู่พุ้นละ พร้อมลูกพร้อม
ยาย เต้าพุ้นละ ยายลาวก็มักเด้นี่พี่น้อง ยายลาวก็มักนะครับ
เอาพร้อมลูกพร้อมเต้าพุ้นละ ดองไว้โลด
โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ